อายุน้อยร้อยล้านร่วมกับ Big Camera เพราะยุคนี้ธุรกิจเดียว อาชีพเดียวคงไม่พอ ต้อง Move On สู่ Online เรียนรู้เทคนิคการทำธุรกิจและสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แบบ สาม วันจัดเต็มเมื่อ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมได้เรียนรู้ในหัวข้อ Move On สู่ Online จับเงินล้านด้วยการขายออนไลน์ กับสัมมนาฟรี Young Self Made Millionaire Club ครั้งที่ สามสิบเก้า ที่จัดขึ้นภายในงาน Big Camera Big Pro Day สองพันยี่สิบ ครั้งที่ สิบสี่ The Real Creator โดยมีคุณพิมรี่พาย พิมพันธ์สรันรัตน์แชร์เทคนิคจากประสบการณ์จริงของแม่ค้าออนไลน์ เคล็ดลับการไลฟ์ให้ครองใจลูกค้า และการสร้างตัวตนอย่างไร ให้สร้างอาชีพออนไลน์ได้ พร้อมด้วยคุณมิวโซเชียล กฤษดา โรจนะโสพลดิต ผู้เชี่ยวชาญ Facebook และ ไลน์ Certified Coach ที่มาเผยฟีเจอร์สำหรับการขายใหม่ล่าสุดบน Facebook ซึ่งจะช่วยให้ลูกค้าโอนไว แม่ค้าออนไลน์ต้องถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอน และเรียนรู้การเปิดการขายด้วย Facebook ปิดการขายด้วย ไลน์ Official Account และภายในงานยังเปิดให้เข้าปรึกษาธุรกิจแบบ Exclusive จากคุณก้องอัครรัตน์นิติพล ผู้ผลิตและพิธีกรอายุน้อยร้อยล้าน คุณใหญ่ กฤตดา เสพมงคลเลิศ ผู้เชี่ยวชาญด้านกล้องดิจิทัล และอุปกรณ์ถ่ายภาพจาก Big Camera ร่วมด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจจากอายุน้อยร้อยล้านอย่างคุณมิวโซเชียลด้วย ใครที่พลาดงานครั้งนี้ไปติดตามสรุปเนื้อหาการสอนได้ที่เพจอายุน้อยร้อยล้าน และแน่นอนว่าเมื่อได้เรียนรู้แล้วต้องลงมือทำ ซึ่งคุณสามารถ create และผลิตคอนเทนต์เองได้อย่างมืออาชีพ โดยอุปกรณ์กล้องที่จัดเซตมาให้อย่างเหมาะสมกับทุกสายอาชีพ สนใจเซตอุปกรณ์กล้องสามารถเข้ารับคำปรึกษาได้ที่ Big Camera ทุกสาขา